สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอู้จ๋าภาษากำนันครับ รายการตีได้รับความร่วมมือจากสถาบันพวงพญาพะเยา มหาวิทยาลัยพะเยา phayaotv ชุมชนครับ กระผมสุชาติเลิศสุวรรณครับเป็นพิธีกรดำเนินรายการครับ ท่านผู้ชมนะครับอาจจะสงสัยนะครับว่าพิธีกรหญิงของผมวันนี้ไปไหนนะครับ พอดีพิธีกรหญิงบ่สามารถมาได้เพราะติดภารกิจนะครับเนาะการนำเสนอเกี่ยวกับข้อมูลของตำบลก็ยังครบถ้วนเหมือนเดิมครับครับ วันนี้เขาก็อยู่กันที่ตำบลแม่ใสนะครับเนาะบ้านหองไฮนะครับเนาะอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับเขาจะมาอู้กับกำนันนะครับว่าตั้งตำบลนี่เปิ้นเป็นจะได้นะครับเพื่อกับท่านผู้ชมทุกท่านได้รับรู้และเรียนรู้ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ตามผมมาเลยครับ สวัสดีครับ อันนี้แม่นกำนันก่อนนี่ครับนี่
อ๋อบ่ใจเจ้า พอดีกำนันเปิ้นบ่ว่างเนาะ
อ๋อ ครับ
กะ ได้ฮื้อป้ามาต้อนรับน้องๆนักศึกษาของพะเยา
อันคือปลาเปิ่นอันแนะนำจื่อก่อนนะครับเนาะ
เจ้า
ครับป้าจื่ออย่างครับ
เจ้าน้องคานนักรอเจ้า
อ๋อ ป้านงคานวันนี้ป้านงคานได้รับหน้าที่จากก่อกำนันนะครับเนาะคือมาคือข้อมูลเกี่ยวกับตำบลนะครับเนาะ
เจ้า เจ้า เจ้า
ครับ วันนี้เขาจะไปไหนกันพ้องป้า
ตำบลแม่ใสตอนนี้ก็เรื่องเด่นก็
ครับ
อาชีพด้านอาชีพก่อนเนาะเจ้า
ครับ
เรื่องการตีมีดบ้านหนองไฮเจ้า
อืม ครับ
การตีมีดแล้วก็บ้านหนองไฮก็มีของดีอย่างหนึ่งก็คือเป็นมีโบราณสถานเนาะมีการประมงพื้นบ้านเจ้า
อืม ครับ อันเผื่อมือเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวฮื้อตังป้าค้านนะครับเนาะได้ปลาเขาไปพอเลยก็ได้ครับนะครับ
ไปละพดไปเมืองแป พากันไปแวกินซาน้ำตก จากเมืองแปพดไปเมืองน่านไปได้จากหานมาสองคด จากเมืองน่านใจคองุดงิดพดไปอุตรดิตถ์
ครับปีค้านครับ อันบัดเดียวนี้เขาอยู่ที่ไหนกันครับ
เออสันถาดบ้านหนองไฮเจ้า
อืมเป็นสัมภาเป็นสันธาตุอีกแล้วครับหลายสมัยตะเมิน
เจ้า เปิ้นฮ้องสันถาด
สมัยตะเมินนี่อันตะมุนี่มันจะเป็นวัดเก่าหรือว่าจะได้ครับ
มันมีเรื่องเล่าว่ามันเป็นวัดเป็นธาตุเก่าอีเนาะ
อืม ครับ
ก็ค้นพบกันเมื่อ10 ปีก่อน
อืม
ตางกรมศิลป์เปิ้นก็มาสำรวจเนาะ
ครับ
สันถาดก็มาบูรณะเนาะ
ที่
แปดเหลี่ยมอีนะ
เอ๊ะอันนี้นี่ถ้าอย่ามีมาเมินแล้วเนาะครับเนาะ
เจ้า
เปิ้นก็เลยมากำลังมาป้าพร้อมตอน10 ปีเนี่ยเนาะเดี๋ยวเราเดินไปต้วยสัมภาษณ์เดินชมไปต้วยดีกว่านะครับเนาะตำบลแม่ใสเนี่ยครับ
กำลัง เจ้า เจ้า เจ้า
ทำไมเปิ้นถึงฮ้องว่าตำบลแม่ใสครับมีความเป็นไปเป็นมาว่าจะได้
ตำบลแม่ใสแต่ก่อนเนี่ย
ครับ
เรื่องเล่าของคนเฒ่าคนแก่เปิ้นบอกว่าเปิ้นย้ายมาที่ไหนอุดมสมบูรณ์เปิ้นก็จะไปตั้งรกรากอยู่หั้นอีเนาะเชื้อสายเปิ้นว่ามาจากเมืองเขลางนครลำปางอีเนาะ
อืม อืมคนลำปางอีเนาะ
เจ้าอันแม่ใสเนี่ยเป็นตีอันดินโป่งดินเค็มเปิ้นฮ้องว่าดิน
อืม
พวกงัวพวกสัตว์อะหยังนี่มันจะมาเล็มกินที่ มันมีแม่น้ำผ่านเปิ้นก็ว่าคนแต่ก่อนก็เออเนี่ยเหมาะแล้วที่ว่าจะมาทำมาหากินอยู่ จุดนี้
แล้วก็อันตำบลหมู่บ้านแม่ใสนี่เปิ้นมีกี่หมู่บ้านครับ
12หมู่บ้านจ้ะ
12หมู่บ้านประชากรนี่ประมาณสักกี่คนนี่
5,000 กว่าคนเป็นตำบลเล็กๆมี 1,600ครัวเรือน
5,000 กว่าคนอ๋อครับ ครับแล้วส่วนมากคนในตำบลเพิ่นจะประกอบอาชีพเป็นหยังกันครับ
อาชีพนี่อาชีพหลักนี่ก็คือ ทำนาเนาะ
อืม
แต่ แล้วแต่โซนว่าอย่างเนี้ยหน้าบัดเดียวที่เราอยู่เนี่ยบ้านของไฮเนี่ย
ครับ
เปิ้นติดกว้าน อาชีพเปิ้นก็
อืม
การประมง
ประมงอืม
เนาะเลี้ยงชีพ
ถ้ากึดในภาพตำบลแล้วครับว่าตำบลแม่ใสอี้ถ้ากึดว่าจุดเด่นของตำบลแม่ใสนี่คือหยังครับ
จุดเด่นถ้าด้านวัฒนธรรมประเพณีก็คงจะเป็น แห่ไม้กำสีทุกวันที่14ของเดือนเมษายน
ทุกวันที่10แล้วถ้าเป็นแบบเป็นแบบสินค้าเป็นแบบหยังอี้ล่ะครับ
อ๋อต้องมีดของไฮอ่ะ
เออแต่ขึ้นจื่อมีดทองไฮอีเนาะครับเนาะอันเดี๋ยวแม่ก็คงจะปาเราไปพอที่เปิ้นตีมีดทองไฮอยู่เนาะ
มี ดของไฮ เจ้า
ครับ อันนี้กลุ่มตีมีดที่เปิ้นเนี้ยมาเมินหรือยังครับ
เจ้าเดี๋ยวเรา
ลองสัมภาษณ์เพิ่นพอเนาะ
ไปสัมภาษณ์เพิ่นเนาะ
สวัสดีครับ
เออ
แม่กลุ่มตีมีดที่เปิ้นตั้งกลุ่มมาเมินหรือยังเนี่ยแม่
ได้กี่ปีแล้วเจ้า อ๋อ
5-6 ปีนะครับเนาะว่าถ้านึกถึงมันถ้านึกถึงตำบลแม่ใสเปิ้นฮ้องว่าต้องเป็นกลุ่มตีมีดบ้านทองไฮนะครับวันนี้เขากลับมาถึงกลุ่มกันเลยนะครับเนาะ แล้วนี่เปิ้นจะได้ถึงมารวมกลุ่มกันนี่แม่
เขาหีบเก่าเนี่ย
อันนี้ตีจะได้ครับตีนี่คือเปิ้น
ตีหมอกตีสองนี่เปิดจะลูกตีกะ
โอ้ตีหนึ่งตี
อ๋อ
7 โมงนี่เปิดแล้ว7
สอง
ครับ
โมง8 โมงเปิดเรียบร้อยแล้วนี่จะเยอะเปิดเนี่ยจะเนี่ย เปิดเนี่ยไม่คืน
เจ้า
อันนี้มีดนี่ที่เปิ้นเนี่ยนี่เปิ้นเอาไปส่งขายทางไหนครับ
หลายตีแล้วนี่เป็นจะไปเงา
อ๋อเอาทำส่งต่างจังหวัดตัวอีนะครับเนาะ
อ๋อ ส่งต่างจังหวัด
ด้วยขายทางนี้ด้วยขายทางบ้าน
หันก็ท่านผู้ชมครับว่าไอ้กลุ่มตีมีดบ้านทองไฮนะครับเปิดเจทำขายแค่ในจังหวัดนะครับน้องเปิดยังทำขายส่งไปนอกจังหวัดอันนี้ก็เป็นกลุ่มหนึ่งนะครับที่สร้างชื่อเสียงให้กับบ้านทองไฮนะครับสำหรับกลุ่มตีมีดนะครับเนาะ
เจ้า
ขวัญใจชาวบ้า ต้องพ่อกำลัง
เนี่ยสัญลักษณ์ของหมู่บ้านของเรา
อืม
แล้วเปิ้นจะเขียนจื่อเปิ้นไว้สลาอย่างสลาอย่าง
เพิ่นจะสลักชื่อเพิ่นไว้เนาะ
สลักจื่อไว้ สลักจื่อ นี่คือเอกลักษณ์ของบ้านของไทย คนตาดีก็อ่านจากจื่อสลาอย่างที่คน เปิ้นจะสลัก
ครับ
แล้วก็จะมีปากกามาห้าปากกาต่างจังหวัดมาห้า
มาหาไปขาย
ไปขาย
ก้มหน้าทำงานทุ่มจิตเทใจ ความฝันความหวังความรัก
จิ้นส้มนี่เป็นอาชีพในครัวเรือนเนาะ
ครับ
ก็ในปีในนอก
อืม
กลุ่มเครือญาติเนี่ยจ้ะ
อันนี้เริ่มจากการแยกกินกันก่อนก็
จ้ะ
เกิดเริ่มจากเนี่ยกินก่อน
แยกกินล้ำแยกขายครับเนาะ
เนี่ยกินล้ำกับเนี่ยขาย
อืม
หมูต้องใจกี่กิโลอะจ๊ะ
อืมดูมันหลายห่อเป็นร้อยเหมือนกันนี่ดู
หมูประมาณ30 กว่าโล กันเนี่ยนะ
30 ครับ
และหนังแฮมเท่ากันนะหนังก็ประมาณ 30
อืมเนี่ยกับหนังนะท่านผู้ชม
เนื้อกับหนัง
กับหนัง
เนื้อกับหนัง
อันนี้ตองนี่เป็นตองบ้านเฮาเนี่ยเนาะ
ตองของพุ่นสุโขทัย
เออจะอย่างไปซื้อปุ้นเนาะบ้านเฮามีกันตอง
บ้านเฮามันบ่ไข่มี
บ้านเฮาบ่เคยปลูกกันเนาะ
บ่ไข่ปู
ใครที่
ซื้อ
ตองนี่ก็เป็น ที่ว่าลดขยะได้นะ
รถขยะ
อืมครับ
เจ้า
และอีกอย่างหนึ่งกะมันแบบพอมันเป็นธรรมศาสตร์เนี่ยมันบ่มีสารอย่างนั้น
มันมีสารอย่างห้าหอตอง
มันมีสารอย่างเป็นธรรมศาสตร์ของ
อันนี้ก็เป็นแห่งกลุ่มอาชีพหนึ่งนะครับที่เปิ้นเนี่ย
อาชีพหนึ่งของในหมู่บ้านหมู่สองนี่
บ้าน ของหมู่สองตำบลแม่ใสนะครับเนาะ
เจ้าแม่ใสเจ้า
เนี่ยกินส้มขายนะครับใครที่ผ่านไปผ่านมาก็สามารถมาอุดหนุนได้
เจ้าป้าตอนนี้เปิดเข้าเครื่องแล้วเปิด
ครับ
ดินเปิดก็เอาเข้าเครื่องเปิดม
อันีนี้เป็นเจดินอย่างนี้
พิมพ์นะ จะดินเหนียว
เปิดปั้น
ดินเหนียว
เปิดใส่บล็อกปุ่นครับ
เปิดใส่บล็อกจากปั้นแล้วเอามาตากแล้วเอามาเข้าเตา
อบ
เตาเผาเผาด้วยแกบ
แกบนี่แหละ
เจ้า
นี่มันออกสีส้มๆจะนั่นเนาะ
เจ้าเปิดห้องว่าการเผาไหม้นะคือสีมันคือมัน
ก็ดู ครับ
ที่มันดินกีนี่มัน
อืม
จะดิน มาปั้น
ครับอันนี้ก็จะเป็นแหมอาชีพหนึ่งนะครับของ
ตำบลแม่ใสเจ้า
ตำบลแม่ใสนะครับอันนี้เป็นหมู่อย่างครับ
หมู่สี่
หมู่ซีนะครับปั้นบดินกี
เจ้า
ขวัญใจได้แจ้แม่สาวรำวงกระโปรงมันบาง
เจ้านี่ก็เป็นแหมอาชีพหนึ่งที่สร้างรายได้ให้คนในตำบลแม่ใสนะเจ้า
ครับผม ครับอันนี้เข้ามา
แล้ว เจ้า
บกกองขับรถมาจอดปุ๊บตึงสาบกินน้ำพริกตึ้งแล้วหอมหอม
นึกอะไรอย่างถ้าน้ำพริกนึกเนี่ย
ซาจี
คือน้ำพริกตีขึ้นจือเฮือ
โอ
บ้าน้แม่ใสนะเจ้า
สวัสดีครับป้อ
น้ำพริกแม่โบยขอพูน พริกมันต้องคั่วเนาะพ่อพูนเนาะ
ครับ
คั่วแต่ว่าการคั่วเป็นพริกวันหนึ่งเป็น10 10โลนี่ต้องไปคั่วที่สวนเฮาปุ่นเจ้า
ว่าคนที่สวน แต่มาหมู่บ้าน
เจ้าแต่เขามีเครื่องโมงพริก
ครับอยู่
พ่อพูนนี่ส่งต่างอำเภอปอกล้ามาหับเลยเจ้าก็ว่าเขาต้องไปส่ง
มาฮับก็มีไปส่งก็มี
อ๋อเขาไปส่งเป็นจุด
ไป ส่งตำบลตุนตำบลแม่เหียไปส่งหลังกาด
อ๋อ ในเมืองเจ้า
อืม
หลังในเมืองหลังกาดมันก็ ฮับไปตั้งค่ายทหารตั้งตาวังท้องมัน
ส่งไปทั่ว
อ๋อ
ส่ง
จังหวัดเนาะ
ไปทั่วจังหวัดนี่ครับ
ไปตั้งไกลอยู่เนาะ
ครับ
อันนี้ไอตินเหนียวเหนียวนี่เราเปิดไปศูนย์จะได้ให้มันเหนียวเหนียวนี่
อ๋อเครื่องมันคนละอย่างลูกอย่างอีพริก
อ๋ออันนี้ใส่หอมแดงเนาะ
เจ้าพริกลาบนี่เปิ้นจะคั่วให้มันแห้งแต่พริกแกงนี่มันจะมีส่วนผสมของกะปิของ
ครับ
เป็นจะเนี่ยเป็นจะเนี่ยเป็นถุงจะนี่
หอมแดง เนาะ
อืม
ฮัลโหล
ท่านผู้ชมมะขามสักกวักกระถิ่ว
อ๋อ
ครับ
เอายัง
ครับท่านผู้ชมที่ผ่านไปผ่านมานะครับ ก็สามารถมาอุดหนุนได้นะครับ
จ้าจ้าจ้า
ทั้งน้ำพริกเอ้ยทั้งอย่างต่างๆที่ของตำบลแม่ใสนะครับบ่จะมีแค่เรื่องของกินนะครับ
จ้า
มีทั้งของใจสอยนะครับบ่ว่าจะเป็นมีดบ่ว่าจะเป็นบดินทีนะครับ
สร้างบ้าน
ขวัญใจชาวบ้านต้องพ่อกำนันละคุณอา
ครับแม่ค้านครับ
ผู้ใหญ่
จ้า
เขาไปเมื่อกี่ตีแล้วก็บอกว่าจะเป็นการตีมีดของตำบลบ้านหองไฮนะครับ
เจ้า ลิ้นกี
ลิ้นกี
บ่ว่าหมู่8หมู่ 4หมู่12เป็นอาชีพของเปิ้น
อ่า ครับ แล้วก็มีอย่างแหมจิ้นส้ม
เจ้าจิ้นส้มแม่นวล
จิ้น แม่นวลแล้วก็น้ำพริก
แม่บวยนี่คือ ภาพของตำบลแม่ใส
ครับ
จะเป็น บ้านเศรษฐกิจพอเพียงเป็นกลุ่มอาชีพ
ครับจะเป็นกลุ่ม
หลังจากทำนาเสร็จแล้วก็ยังมีอาชีพเสริมหลายอย่างอยู่จะมีหลากหลายอาชีพเนาะ
ครับ ครับ ไผ่ที่ผ่านไปผ่านมาครับฝากสักน้อยหนึ่ง
เจ้า ก็บ่ดีลืมเจ้าตำบลแม่ใสก็มีของดีที่ฮื้อท่านมาแอวมา
ครับ
ได้จิ้มบ่ว่าจะเป็นอาหารบ่ว่าจะเป็นรอยยิ้มเนาะ
ครับ
อัธยาศัยของบ้านแม่ใสก็
ครับผม
เป็นสิ่งที่ว่ามาแล้วท่านก็ต้องอย่างน้อยก็ได้กินน้ำ
สำหรับวันนี้นะครับ รายการอู้จ๋าภาษากำนันก็ต้องขอนำรายการจากลาไปก่อนนะครับ ไว้ปะกัน โอกาสหน้านะครับ ว่าเขาจะไปที่ไหนนะครับ แล้วพิธีกรแม่ยิงเขาจะมาก็ครับ วันนี้รายการอู้จ๋าภาษากำนันก็ต้องขอนำรายการจากลาไปก่อนครับ ต้องขอขอบคุณปีคานตัวนี้นะครับเนาะตีได้ปลาเฮามาแอลนะครับปลาได้มาเฮียนหู้เกี่ยวกับวิถีชีวิตตัวนี้นะครับเนาะและขอบคุณสำหรับตีให้ข้อมูลเฮาพอกับนั้นเปิ่น
เจ้า
สอหาคุณให้ข้อมูลได้ดีขนาดเนาะครับเนาะครับจะได้วันนี้ก็ขอจากลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
อยู่ดงอยู่แดนกันดารก้มหน้าทำงานทุ่มจิตเทใจความฝันความหวังความรัก กระจายให้ทั่วถิ่นไทย อำนาจจะผูกขาดไว้ทำไมประชาชนเป เป็นนายรับใช้มวลชนพ.ศ. 2504